สีรติติโนนะโมโอมาตยาราธาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมตาติตาสตาสวาทุตยาสปินะโมกา สภาเวนวิคาจันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเทนะวิธิมิโหมิเตชวา เสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปุชา ปุชนิยานังคารโวจานิวาโตจะสันตุติจกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนาติจะโสวจาสนาสนกัมปฏิอโสกาวิรตังเอติโกเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัพเพนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโสปริวัตโมนวิ รัตนาปณิตาอาตตะปัสสะตาตสาวกาเอเตสุติระพุทธกัจจังโสจายนุตา มหาปาจริโตสิกิวันเทสิโสระปะริกา ตังปัสสวะ ปาโสตังสังนามาสามิอริสวานาป สีรติติโนนะโมโอมาตยาราธาสรตนาตยาสสาธุ กังนะโมโอมะกาติตาสตาสวาทุตยาสปินะโม
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง โสปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ที ขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล
ที่หยาดริน
สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย
ไว้โรยหน้า
ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุข
ศัตรู
พอ
สลับ
จะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆขอมือเธอ หน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
กับจาน
ขอมองตาหน่อย
ถ้วยหยิบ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 แล้วก็ราดข้างบนคล้ายๆเกาเหลา
ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรง
ทำไง
อืม
เอาหมูตั้งบนข้าวแล้วเอาน้ำจิ้มราดบนนิดนึง
เอาแล้วนี่อะไรอ่ะ
กะทิแค่นั้น
อ๋อพี่เอาน้ำจิ้มมาราดอร่อยมันหอมอ่ะ
เกินพอ
present ไม่ค่อยเก่งพี่
โอเคครับอะไรครับ
present ไม่ค่อยเก่งจริง
อันนี้คืออะไรผมถามว่าอันนี้คือเมนูอะไรครับ
อ่าเป็น เนื้อ ในการใส่กับน้ำสตูนะครับเป็นอันนี้คือตับเนื้อหมูเนื้อสันแล้วก็เนื้อไก่แล้วก็เลือดครับ อ่าเราจะใช้น้ำ น้ำน้ำเราจะเป็นหอมเครื่องเทศนะครับหอมใส่กะทินิดหน่อยหน่อย เป็นสตูทางสตูเฉพาะสงขลาครับ
เรียกเรียก เรียกว่าอะไรนะครับเมนูสตู
สตูครับสตูหมูปกติมันจะยังนี่ยังไม่ครบยังไม่ครบองค์
สตูหมู
ยังไม่ครบ แบบว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือปกติมันจะมีหมูกรอบหมูอะไรด้วย ไส้หมูกรอบ แล้วเราสามารถ เอาตาม ที่ทำวันนี้คือตามตามตามวัสดุที่มีหาได้
ที่หาได้ อ่าในในท้องถิ่น
หาได้
แล้วส่วนนี้ส่วนนี้อันนี้คือ
<laughs> อันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำส้มน้ำส้มตะโนดทางใต้นะครับ เอามาบัเอามาใช้แทนคล้ายๆน้ำส้มสายชูแต่มันจะหอมกว่า ใส่พริก ใส่พริกใส่กระเทียม
อืม อันนี้ร้านร้านร้านอะไรครับที่
อ่าร้านข้าวแกงข้าวสตูแม่ติ๋มครับสงขลาในอำเภอเมือง
สงขลา ในอำเภอเมือง ครับ วันนี้มาทำกันถึงที่ปทุมธานีเลย
<laughs> ชิมก่อนเลยเราชิมก่อน
ครับ แม่ชิมแล้วเนี่ย
ใส่น้ำจิ้ม
หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。はい、タケコプター。あんあんあん、とっても大好き。ドラえもん、ドラえもん、ドラえもん、โดรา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  โดราเอ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงพ้ารำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงพ้ารำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงพ้ารำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง